Birds in the sky carry these words for me.
ไป เราจะบุกยึดแนวญี่ปุ่นให้ได้เมื่อกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เรา ไม่ได้เล่นมานานงออุ้ยโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำ ใครยิงวะเดี๋ยวก่อนยิงครูเออ ยิงใครก็ไม่รู้อะ เออ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่น่านน้ำเกาะ iwo jima เรากำลังจะไปยึดฐานญี่ปุ่นตรงอัลฟา เราก็ไม่รู้ว่าจะรอดอีกไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราก็แตกไปแล้วรอบนึงเพราะฉะนั้นเราคิดว่ารอบนี้ โอ้ยน้ำเข้าฮัลโหลแล้วถังไม่จมอ่ะเนี่ยน้ำเข้าตั้งเยอะเมื่อกี้ ว้าอือไอป้อมปืน อยู่แถวนี้ปะวะโอ้ยโอ้เพื่อนต้องทำได้เพื่อนใกล้ถึงฝั่งแล้ว โอเคเข้าละ ได้ยึดไว้อ่ามองไม่เห็น ถึงฝั่งแล้วโอ้ยเจ็บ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 เอือดันออกฝั่งที่เข้าหาศัตรูพอดีเยี่ยมยึดได้แล้วเพื่อน ฮัลโหล เออ ขอบคุณอ๋อเนี่ยเนี่ย เฮ้ย อ้า เออ thank you เพื่อนต้านไว้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแบบ ยิงครู เออเอาว่ะ reloading โอ้โหปืนสายเกินฮัลโหล อ้าวกระเด็นไปแล้ว เออเราเราหลบข้างรถถังไว้ก่อนโอเคใกล้ละใกล้ละ อ้ายาอะไรเนี่ยโอ้โหบาซูก้าเพื่อนเพื่อนเผาเผาเผาเสร็จแล้วมาวันนี้หน่อย ใครก็ได้เผาเสร็จยัง เผาเสร็จยัง เออโอเค ยิงสายกัน ยิงเช็ค โอเคไม่มีโอเคอยู่ในอยู่แนวยึดอัลฟาละดีมาก เฮ้ย นั่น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  เดี๋ยวนะยิงถึงไหมวะอาร์พีจี โดนหรือเปล่าไม่รู้แต่ป้อมปืนแตกแล้ว What's over there? โอ้ โอ้จ้า โอ้โหเก็บหมดเลยอ่ะ Medic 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 เออ ต้องเปลี่ยนปืนก่อนดีกว่าอ้าว ท่านแน่ อ้าวเฮ้ย เนี่ย ว่าจะเอารถถังป้องกันตัวเองก่อน reloading เออเอาอ่ะ ท่านแน่ อ๋อ โอ้ยิงตั้งนานได้ assist มาพอ reloading เฮ้ย ท่านแน่ เฮ้ยตรงนี้ดักดีว่ะได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยไปไหนละโอเค นั่งด้วยนั่งด้วย มาเอาสิ แตก เอ้ยโอ้ยอยู่หลังไอ้นี่เต็มเลยอยู่หลังป้อมเต็มเลย เฮ้ยนั่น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  อ้า ยิงเอาเพื่อนไปไหน เอาเพื่อนถอยเฉยเฮ้ย วิยา ยิง โอ้ยมันมี มันมีป้อมมันมีป้อม ถอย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  เพื่อนถอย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 เออ อ๋ออุ้ยแอบงี้เลยเหรอไทยเก้าสิบเจ็ดเออ ไปซิ่งเลยเพื่อนไปอ๋อเฮ้ยเราวิ่งวิ่งทางนี้น่าจะน่าจะแอบเข้าไปได้อยู่เฮ้ยเอาอ่ะเราอยู่ เราอยู่อะไรนะเขาเรียกว่า behind the enemy line เฮ้ยอ๋อนี่ทางเข้า thank you เพื่อนเดี๋ยวเราจัดการเอง เฮ้ยเรา มุดถ้ำมุดถ้ำ ยึดได้ไหมยึดได้ไหมตรงนี้ เฮ้ยยึดได้ว่ะ มันไม่มีใครมาเลยเหรอเฮ้ยเจ๋งเฮ้ยเรา เขาเรียกว่าอะไรเราเราไปตลบหลังแนวแนวข้าศึกแล้วเราก็เข้าไปยึดถ้ำดื้อๆเลย แล้วเอ๋เออศัตรูบอก ศัตรูตกใจเฮ้ยมันเข้ามาได้ไงวะยิงกันไปเออ เอออ้าวเพื่อนอย่าเพิ่งเข้ามาแล้วกัน มันมีลูวิสกันใช้ไม่ได้เราเข้าไปไม่ได้เออวิ่งแนวหลังนี่แหละโอเคดีมาก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ๋อโชเฟอร์คนเดิมนี่หว่าโอเค ให้วางใจหน่อยนี่แหละเราตามโชเฟอร์คนนี้ไปเราจะได้เข้าแนวหลังศัตรูเอ้ยเดี๋ยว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  ไม่ work ไม่ work ไม่ work เออโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำแล้ว เชื่อว่าน่าจะน่าจะมีเวลายึดได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย เจคาตานะตัววิญญาณซามูไรเอาว่ะเราจะเป็นเราจะเป็นซามูไรซามูไรพเนจรล่อมาเข้ามา let them come เน่เย้ ว้าวเฮ้ย ไม่ต้องห่วงเพื่อน อ่า คิดใหม่ คิดดูอีกที อยู่แถวนี้ก่อนดีกว่า เพื่อนเปิดทางหน่อย เราจะบวกเข้าไป น่าจะยิงได้ อ้า จี้ยี่ยี่
Why are we still here? Just to suffer?
สิ้นสุดแล้วชีวิตซามูไรของข้า เย้ จะไปเอาดาบ จะกลับไปเอาดาบ ยิงเข้าไป อยู่ไหน เฮ้ย ยิง โอ้เจ็บเหือเพื่อนระวังนะ มันมีปืนใหญ่ไอ้มันมีปืนกลอยู่ เอ้ยเจ้าโอ้ยหัวแตกอ๋อนี่มันในนั้นนี่ว่ะระเบิดไม้พีชีพมองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลย ฟาก เพื่อนแล้วกลับไปยึดกลับไปยึดก่อน อู้ เอาอีกแล้วโมเมนต์นี้คุณคุณ อยู่ไหนไม่รู้ยิงไปก่อน เฮ้ยข้างบนเหรอ เย้
Surprise, motherfucker.
เท่โอ้ยอ่ะโอ้โหกระเด็น ว้า ชีวิตจริงนี่คือเราตัวแตกไปแล้วนะเนี่ยโอ้ โอ้เกินเกินเกิน <laughs> อ้าว เช็ด ระเบิดดัก เร็วเร็วเร็วเพื่อน ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เอออย่าลีลาอย่าลีลาโอเค อุ้ยอย่า โอ้ย โอ้โห เพื่อนเรา โอเคถอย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 ก่อนถอยก่อน โอ้มันเล่นเอารถถังยิงยิงปากท่ามยิงก็ไม่โอ้ยเกินเกินแป๊บนึงเพื่อน เร็ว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 ลุกอีกทีลุกอีกที ไปถอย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  อ้าวเพื่อนเพื่อนบังกระสุนเออโอ้โหโอ้เจ็บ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  อุ้ย ไกลแล้วไกลแล้ว ทนหน่อยทนหน่อย อุ้ยหรอโอ้โหโอ้โห อ้าวแต่ละคน ล่วงเป็นแถบเลยหรือวิ่งเลยดีกว่า อ๋อ หลบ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 จุกมาสเตอร์จุกมาสเตอร์ วู้ วู้ วิ่งเขาอ้าว ชิบไก่ละ อ้า โห โอ้โห คือพอพอ พอทหารทหารเดินเท้าบุกไม่ได้เล่นเอาเครื่องบินถล่มอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย เฮ้ยใช่ใช่ป่าวะ เออ ยึดไว้ เออ เคลียร์เคลียร์ศัตรูแล้วเคลียร์ศัตรู โอ้ยสิบเจ็ดคน โอ้โหโอ้โหโปะปะโปะปะ โอ้โห เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไม่ให้ยิงหรอกฮัลโหล เพื่อนมา เราจะต้องทำให้ได้ อีกนิดเดียว เฮ้ยจะทันไหมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึง เราไม่ลืมนายเราไม่ลืมนาย นายช่วยนายช่วยเราไปเยอะจำได้ใกล้แล้วทุกคนอีกนิดเดียว โอ้โหแตกยับเลยอ่ะ บ้าบอ เฮ้ยตอนนี้แหละ เพื่อน เพื่อนนายจะต้องไม่เป็นไรลุกขึ้นมา โล ไปไปไปปาเข้าไปไปเนรู ยิง ยิงระเบิดอัด อ๋อมันอยู่ในอยู่ข้างในนู้นเลยนี่หว่าเฮียอ้าว เย้ยังหล่อเลยนาย เย้เอารถถังเข้าไป เอารถถังวิ่งเข้าไปเลย อ้าว เฮียอุดปากถ้ำเฉย ไม่รอดโอ้ เฮ้ยโอ้โห ทีแบ็กมีทีแบ็กด้วยโอ้โหโคตรหยามโคตรหยามเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้ละดูก่อนเพื่อนขึ้นไปได้ไหมอะดูก่อน โอ้โหยิงอัดนี้เลยเหรอเจ๋ง ปิดปากมันไว้ ดีนะไปกันไปพวกเดียวกันไม่เป็นไร โอ้โอ้ชิต เออเรียบร้อยได้คิวเฉย เออเอาอ่ะเผาเข้าไปเออ ไล่ที่ไล่ที่นี่ไงถึงแล้ว ยึดไว้ ยึดให้ได้ยึดให้ได้ เร็ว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 ยึดไว้ยึดบาโวให้ได้ จะเอ๋แตกอุ้ยแตกเหมือนกันถอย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 อาวิจิ โอ้ยหม ยิงที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาวิจิ มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้ดีกัน อันนี้ไงนี่ไง เออลากหัวคมๆ headshot เย็ดเย็ดได้แล้ว ใกล้แล้ว เออเอาอ่ะ เข้าใจแล้วลากหัวคมๆอย่างนี้นี่เองเพื่อนอย่าเพิ่งตาย มาช่วยแล้ว ทำใจดีๆไว้อย่าเพิ่งคิดสั้น ไปต่อไล่ที่มัน เอออุ้ย headshot เยอะว่ะรอบนี้ลากหัวคมๆเฮ้ย sector สุดท้ายแล้วว้า เฮ้ยเอาว่ะไปทุกคนไป no ไปเนรู แป๊บนึงเพื่อน ดีมาก เออเฮ้ยอะไรวะ เอ้ยจะอาเฮือ เย่เอาอะ ไปไปไป อู้ยังไม่ได้ไปเลย medic แล้ว อีกนิดเดียว เราต้องบุกเข้าไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนเพื่อนวิ่งแบบไม่เกรงใจเลยอ่ะ โอเคชีวิตจริงนี่คือเราโดนเละไปแล้วนะเนี่ย อู้อย่าลงไข่โอเค ตกใจเฮ้ย เออเอาอ่ะโดนโดนโดน reloading อุ้ย เออยิงตูด เออ โอ้โหเดิน artillery อ่ะโอ้ยเนอะ เนอะแค่นี้ปีนไม่ขึ้นเลย อู้ อุ้ย เกือบตาย แตก เฮ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วเออ โอ้โอ้โอ้ artillery อ่ะ อู้ shit วู้ ฝั่งเราใช่ไหม เจเด้อย่างเจ๋ง อ่าเอื้อ โอ้อุตส่าห์ปีนขึ้นมาวะขึ้นมาได้ เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเร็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 ว อีกนิดเราต้องทำได้เราต้องทำได้ ปาเข้าไป นี่หัวคมคม headshot เออมาเพื่อน ตื่นตื่นขึ้นมาก่อน แล้วอ้า โอ้ โห เอือ โอ้ยถล่มนะยับเลยอ่ะ โอ้โห ไหวไหมเนี่ยไม่เดี๋ยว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  เออ เร็ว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  เอือโน ไม่ไหวแล้ว พลทหารเราหมดแล้ว ยื้อไว้ ใครก็ได้ยื้อไว้ เออ โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะ เฮ้ยเกือบ นึกว่าเราแบบจะได้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะเกือบไปละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคอย่างน้อยเราก็กลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีนะเพราะว่าเรา บุกแนวได้จนแบบจนถึงด่านสุดท้ายแล้วอะเกือบแล้วอีกนิดเดียวเองไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเพราะว่าคนก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือด้วยเหตุการณ์ที่ว่า Battlefield ภาคสองศูนย์สี่สองเนี่ย ประสบปัญหาย่ำแย่มากตอนนี้คนก็เลยทยอยกลับมาเล่นภาคเก่าๆอย่างเช่น Battlefield ห้า เป็นต้น นะฮะก็คนก็กลับมาคึกคักนะฮะหาห้องเจอเร็วขึ้นแบบเร็วขึ้นหลายเท่าเลยนะฮะณจุดนี้ก็เดี๋ยวรอบหน้ามีโอกาสกลับมาเล่นกลับมาเล่นอีกเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์นี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเคก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบ Battlefield ห้า นะอยากให้เราเล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้จบ padzang ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ